วันนี้นะครับจะมาแนะนำในส่วนของเกี่ยวกับหลังบ้านนะครับ ก็คือตัว Dashboard นะครับ ในส่วนที่ปรากฏให้เห็นตรงนี้จะเป็นหลังบ้านนะครับ ซึ่งเมื่อวานผมเสนอคลิปไปก่อนหน้านั้นแล้วในเรื่องของตัวการทำกำไรจากหน้า Dashboard นะครับ เรามาดูว่าตัวที่อยู่หลังบ้านนะครับ เขามีในเรื่องของ Default อะไรบ้าง หรือสัญญาณในการเข้าหรือการออกออเดอร์ที่ชัดเจนนะครับ ผมจะขออนุญาตแนะนำนะครับ เบื้องต้นก่อนนะครับ คืออย่างนี้ครับ ในส่วนของการออกออเดอร์นะครับ สังเกตไหมครับว่าอันนี้วันนี้ผมเทรดทองอยู่ที่ time frame สิบห้า นาทีนะครับ ในแต่ละ time frame นะครับ เขาจะมีตัวที่เป็น demand zone นะครับ เห็นไหมฮะ แบบนี้ตัวนี้นะครับที่เป็น demand zone นะครับ โซนที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ แต่ demand zone ในแต่ละโซนนะครับ จะมีในส่วนของกรอบราคานะครับ อย่างยกตัวอย่างตัวนี้ สองหกหนึ่งหก นะครับ อันนี้คือราคาที่โอกาสที่จะลงมา test แต่ว่าถามว่าลึกไหมลึกนะฮะ ตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตวัดดูก่อนนะครับ จากตรงนี้นะครับ จากตรงนี้มาประมาณ ห้าพันห้าร้อย จุดนะครับ เรามาดูว่าตัวอีกสัญญาณอีกตัวหนึ่งก็คือในส่วนของตัว supply zone นะครับ ถ้าพูดในภาษาในส่วนของปัจจุบันก็คือตัว order block นะครับ เป็นบล็อกที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ นั่นตีความหมายว่า กรณีที่มีราคานะครับ ไป breakout ตรงนี้นะฮะ โอกาสที่จะลงมีสูงไหมฮะ มีเห็นไหมฮะ แล้วก็รายละเอียดนะครับ แล้วก็จะมี Channel อยู่ทั้งหมด ห้า เส้นนะครับ Channel ตรงนี้นะฮะ จะมีอยู่ทุก time frame นะครับ ซึ่งจะให้เราเห็นกรอบราคาค่อนข้างที่จะชัดเจนก่อนที่เราจะออกออเดอร์นะครับ อันนี้คือในส่วนของหน้าหลังบ้านนะครับ อีกตัวหนึ่งซึ่งจะทำให้เราเห็นข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับการเทรดหรือการเข้าออเดอร์หรือกรอบราคาอย่างชัดเจนนะครับ และเจอกันอีกคลิปถัดๆไปนะครับ ผมก็จะลงข้อมูลในการเทรดการเข้าออเดอร์ให้ทุกท่านได้เห็นในแต่ละฟังก์ชันฟังก์ชันนะครับ ติดตามในช่อง YouTube นะครับ ชื่อช่องว่าเงินในอากาศนะครับ Money in the air นะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ